วันนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่องการทำน้ำมะขามเปียกเก็บไว้กินนานๆนะครับ หากบ้านใดมีต้นมะขามเปรี้ยวก็นับว่าโชคดีมากเลย เพราะว่าเมื่อถึงฤดูกาลที่มะขามออกฝัก เราก็จะสามารถเก็บมาทำอาหารได้หลายอย่าง และอย่างหนึ่งก็คือน้ำมะขามเปียก ซึ่งเป็นเครื่องปรุงในอาหารไทยหลายชนิด ส่วนการเก็บฝักมะขามนี่ก็เป็นเรื่องน่าสนุกอย่างหนึ่ง สำหรับที่บ้านผมนี้ การเก็บมะขาม ก็จะใช้การขึงผ้าใบไว้ใต้ต้น ไม่ต้องตีให้เขาหล่น รอให้เขาหล่นลงมาเอง แล้วเราก็เก็บใส่ถังรวบรวมไว้ นำมาคัดแยกอีกครั้งหนึ่ง เลือกเอาฝักสวยๆ ไม่มีร่องรอยแมลงเจาะ ฝักแบนๆก็ไม่เอา ฝักเบาๆก็ทิ้งไป แกะเปลือกแกะเม็ดออก แล้วรวบรวมใส่ถุงไว้ก่อน แบ่งส่วนที่จะนำมาคั้นทำน้ำมะขามเปียก ล้างน้ำเอาฝุ่นผงที่ไม่สะอาดออกสักรอบหนึ่ง เสร็จแล้วบีบน้ำออกให้สะเด็ดน้ำ ใส่กระมังใส่น้ำ เตรียมตั้งไฟ โรยเกลือเม็ดลงไปสักเล็กน้อย การใส่เกลือลงไปนี่ก็จะช่วยทำให้น้ำมะขามเปียกของเราไม่เสียง่ายนะครับ ระหว่างนี้เราก็จะเตรียมภาชนะที่สำคัญ คือกระมังและกระชอนรูใหญ่ๆ ซึ่งจะช่วยในการคั้นน้ำเอากากมะขามออก กระชอนแบบนี้ก็หาซื้อได้จากร้าน ยี่สิบ บาทนะครับ เมื่อต้มไปจนน้ำเดือด ก็อาจจะมีฟองเกิดขึ้น ฟองนี้แสดงว่ามีสิ่งสกปรกเจือปนอยู่ เราก็จะต้องช้อนเอาฟองออกนะครับ เมื่อต้มได้ที่และน้ำมะขามเปียกเริ่มเย็นลง เราก็จะมาคั้นกันนะครับ ไม่ต้องถึงขั้นใช้ผ้าขาวบางนะครับ แค่ใส่ลงในกระชอนที่เตรียมไว้ ทำอย่างนี้เรื่อยไปจนกระทั่งได้น้ำมะขามเปียกข้นๆ จนกระทั่งหมดนะครับ และนี่ก็คือน้ำมะขามเปียกที่เราคั้นออกมา กรอกน้ำมะขามเปียกใส่ภาชนะที่สะอาด แช่ตู้เย็นไว้ในช่องฟรีซจะเก็บได้นานเป็นปีนะครับ ส่วนที่เราจะไว้ทำอาหาร เราก็แบ่งแช่ไว้ในช่องธรรมดา เสร็จแล้วครับ การทำน้ำมะขามเปียกเก็บไว้กินนานๆ หวังว่าคงเป็นประโยชน์บ้าง ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ